ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก
สนับสนุนโดย ใหม่ แปรงสีฟันซิสเต m มาซูเปอร์ธิน
เอ้ยตอนแรกนะ นี่ทำไม่รู้ ขับรถมา
อืม
ไม่ดูทางบีบแต่เปิดมาบอกดีๆยังไม่ไม่สำนึก
แกชวนผู้หญิงทะเลาะเหรอ
ไม่ได้โอ้โหมาตบรถแล้วยังมาโวยวาย
นั่นนั่นแน่ไอโย ทำเป็นกุ้มกลิ่มยิ้มหวานนะแสบไม่เบาเลยนะแก เผลอแป๊บเดียวนะไปชวนลูกน้องฉันเต้นรำแล้วเต้นรำไม่ยอมปล่อยด้วย
แหม ใครจะไปปล่อยง่ายๆวะ สวยซะขนาดนั้น แต่ก็ดู ดูแสบไม่เบาเลยนะเว้ย
ทำไมเขา มีอะไรปะ
นี่ก็ลองคิดดูนะ คนไม่เคยรู้จักกันใช่ไหมแต่ว่ารู้จักเรื่องราวฉันเยอะแยะมากมายเลยว่ะ สมกับเป็นหน่วยข่าวกรองจริงๆเรื่องที่เขาไม่ควรจะรู้ ก็รู้ว่ะ
อย่างเช่นอะไร
ไม่รู้ว่า ใครมันไปบอก ถ้าฉันรู้เนี่ยนะ โดนเตะตูดแน่ แต่เขาบอกว่าแกบอก
บอก บ้าแล้วแกก็เชื่อเขาเหรอ
อะ
เชื่อผู้หญิงมากกว่าเพื่อนเหรอ เชื่อวะ
อะ
เฮ้ย
แล้วแกเป็นไงบ้างไอ้ตี
อะไร
เรื่องของแก
เรื่องอะไร
ไอ้นี่นะ เห็นหงิมหงิมเงียบเงียบไม่สนใจผู้หญิงนะ
อืม
มองคุณหมอนั่นน่ะตาเป็นมันเยิ้มส่งสายตานั่นน่ะทรงอยู่นั่นน่ะพอเต้นวนมาถึงนั่นหน้าไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้คุยอะไรกันมองยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
เยิ้มแย้มอะไรวะฉันเนี่ยเป็นคนตาหวานอยู่แล้ว ฉันก็ชวนเขาคุยเฉยๆ แต่ ที่ไปดูมาเขาก็น่ารักดีนะฉันว่า
นั่นไง นั่นไง ทำเป็นวางฟอร์ม
อย่าว่าแต่ฉันเลยฉันกับแกเนี่ยไอ้นี่ก็มีทองลบ ที่แกเล่าเมื่อกี้ ทำเป็นฟอร์มนะเว้ย ชวนผู้หญิงเขาทะเลาะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็หาเรื่องสานสัมพันธ์กับเขาเฮ้ยอันนี้มันฟอร์มเด็กๆว่ะ ระวังนะเว้ยเดี๋ยวจะโดนสอยจากที่สูงเนี่ย
โอ้
คือ
โห
มันเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนมีเหตุผลไม่ได้เป็นคนที่แบบเลวร้ายอะไรอย่างที่คิดไม่ใช่คุยกันดีๆรู้เรื่อง พูดกับเขาดีๆนิดนึง ขอโทษสักนิดนึงใจอ่อนแล้ว
ที่เมื่อกี้ทำเป็นเสียงดังใส่เขา เป็ดไก่นี่ไม่กินนะจะกินเนื้อหงส์นะแกนะ ฮะ
นี่นี่มองไปถึงนู่นแล้วเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ย งานเลี้ยงใกล้จะเลิกแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันพัทยาดีไหม
พัทยาเลยเหรอ แกจะเที่ยวโกโก้เหรอ
เหนื่อยวะอารมณ์ค้างเหรอ
เฮ้ยสักหน่อย
ไปเปลี่ยนชุดบ้านแกได้ไหมเนี่ยให้ตี
ตืดตืดเหรอ ได้ไปสิ ไป
ไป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 
ขออนุญาตครับผู้พันครับผู้การขอเรียนสายด้วยครับ
ขอบใจมาก ครับผู้การ เออ ได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปพบครับ ครับสวัสดีครับ เฮ้ยเพื่อน
นั่นนั่นวางวางจริงปะเนี่ย
วางแล้ว ฉัน ไปด้วยไม่ได้ว่ะติดไว้คราวหน้าแล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าจะเลี้ยงเอง
อะไรไม่ค่อยได้ยินเลย
คือแอบมีหญิงวะเนี่ยแอบมีหญิงหรือเปล่าเนี่ยเอาผู้การอ้างทั้งปีอะ
ผู้
ผู้การจริงหรือเปล่า
การ
เมื่อเย็นก็ผู้การนี่ก็ผู้การ
เออเนี่ยฉันคิดว่าผู้การน่าจะเป็นเมีย
ครั้งต่อไปมันจะเอาอะไรมาอ้างไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ไปดิปะ
ขอไปดูผู้การหน่อย
ต้องขอโทษด้วยนะที่ต้องตามตัวมาด่วน
ไม่เป็นไรเลยครับ
พอดีมีภารกิจด่วนที่สำคัญ
ผมพร้อมปฏิบัติงานครับ
แต่ว่าคุณต้องเดินทางคืนนี้เลยนะ
ครับผม
มีสัญญาณโทรศัพท์จากกรุงเทพไปที่เกาะนั้นค่ะ
รีบแจ้งทีมซิลให้ระวังตัวด้วยอาจจะมีการตลบหลัง
มีทหารบุกขึ้นมาบนเกาะครับ
เซฟข้อมูลออกมา แล้วระเบิดทุกอย่างทิ้งให้หมด
พบการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนร้ายบริเวณรอบอาคาร
จะอีกนานเท่าไรใจฉันและเธอจะเจอทางออกความรักอยากจะดึงเธอมากอดไว้ให้นานที่สุด ในหัวใจ ยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บที่ไม่อาจคว้าเธอเอาไว้ ฉันควรจะทำอย่างไร ขอเพียงสักทางให้เราได้รักกัน